ลงทุนน้อยคืนทุนเร็วต้องแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดา สวัสดีครับผมพัดกำแพงเพชรครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าของแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดานะครับซึ่งเป็นชุดแฟรนไชส์ที่ลูกค้านิยมมากๆเลยนะครับขายดีนะครับทั้งหมดมีด้วยกัน16ชุดด้วยกันแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดาชุดที่3นะครับราคาอยู่ที่ ท่านจะได้อะไรบ้างนั้นตามมาเลยครับ ชุดที่3นะครับท่านจะได้เครื่องชงกาแฟ ยี่ห้อ Philips Saeco นะครับสีดำนะครับน้ำหนักก็พอดีพอดีเลยนะฮะหนักแค่5กิโลกรัมเท่านั้นนะครับแรงดันอยู่ที่15บาร์นะครับบรรจุน้ำด้านหลังนะครับบรรจุน้ำได้1ลิตรนะครับด้านหลังก็จะมีที่ใส่น้ำนะครับครั้งละ1ลิตรเท่านั้นนะฮะพอหมดปุ๊บก็เติมได้ใหม่นะครับเติมได้ตลอดเลยนะฮะแล้วก็กำลังไฟอยู่ที่230 โวลต์ด้วยกันนะครับตัวนี้นะฮะ ไซโก้ฟิลิปนะครับเป็นเครื่องชงนำเข้าจากประเทศอิตาลีนะครับชงได้วันละ50 แก้วถึง60 แก้วต่อวันได้สบายๆเลยนะครับสำหรับเครื่อง ไซโก้ฟิลิปตัวนี้นะฮะรูปร่างกระทัดรัดนะครับและท่านก็จะได้เครื่องบดสีแดงด้วยนะฮะเครื่องบดนะฮะตัวนี้มีความทนทานนะฮะและก็มีปรับความละเอียดนะครับได้ถึง6ระดับด้วยกันนะครับแล้วก็มีกล่องนะฮะเวลาท่านบดกาแฟแล้วก็จะร่วงมาที่กล่องตัวนี้นะท่านก็ดึงออกมาแล้วก็ตักกาแฟที่บดแล้วชงได้เลยนะครับมีปุ่มปิดเปิดอยู่ทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังนะฮะปุ่มปิดเปิดนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับฟิวนะฮะตัวนี้ถ้าเกิดฟิวขาดก็หมุนออกไปนะฮะ ถ้าท่านกำลังบดอยู่แล้ว เครื่องดับนะฮะอาจจะ เครื่องอาจจะทำงานหนักเกินไปแล้วฟิวขาดนะครับก็เอาฟิวตัวนี้ทิ้งออกไปนะครับ เรามีตัวสำรองให้อีก2ตัวอยู่ใต้เครื่องนะครับอยู่ใต้เครื่องนะฮะ2อันนะฮะฟิวนะครับแล้วก็นำมาเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมแบบนี้ ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ บดต่อได้เลยนะครับยังไม่หมดนะครับของแถมชุดที่3นะครับท่านจะได้ของแถมทั้งหมด26รายการด้วยกันนะครับนอกจากได้เครื่องชงเครื่องบดแล้วก็ยังมีนะฮะอันนี้เป็นถ้วยตวง3อันนะครับ3ชุดด้วยกันพร้อมกับช้อนนะครับแล้วก็ยังมีอะไรอีก
นมปรุงแต่งค่ะตัวนี้
ได้กี่กระป๋อง
5 กระป๋องค่ะ
5กระป๋องด้วยกันขวดโหลล่ะ
ขวดโหลตัวนี้ให้ไป3ใบค่ะ
ได้ 3ใบนะได้ขวดโหล3ใบ พร้อมกับ เครื่องตีฟองนมนะครับเวลาท่านชงคาปูชิโน่เย็นหรือลาเต้เย็นนะฮะก็ต้องมีการทำฟองนมนะครับโดยใช้ตัวนี้เป็นตัวตีฟองนมเย็นนะฮะเราให้ด้วยนะครับยังไม่หมดอ้าวมีอะไรอีก
มีแก้วช็อตค่ะเอาไว้ตวง
เอา ตวงอะไรล่ะ
น้ำเชื่อมค่ะหรือว่าเป็นนมปรุงแต่งนมข้นก็ตวงได้
นะฮะเราให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีตัวด้ามอัดกาแฟนะครับเวลาท่าน ตักกาแฟใส่ด้ามนะครับก็มีตัวนี้นะฮะเป็นตัว tamper นะฮะ อัดกาแฟนะครับอัดให้แน่นๆแล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับรสชาติของกาแฟออกมาโอ้หอมอร่อยหวานมันนะครับเอ้าต่อไปมีอะไรอีก
เป็นกาแฟค่ะ
ได้อะไรอีก
กาแฟเย็นเอ็กต้านะคะ เราให้2ถุงเลยค่ะเป็น 1กิโล
1 กิโล นะฮะกาแฟตัวเอ็กตร้านะครับ1กิโล2ถุงนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะอาราบิก้าค่ะ ให้2ถุง1กิโลเหมือนกัน
อาราบิก้าแท้ เอาอะไรอีก
ให้ชาเขียวด้วยนะคะครึ่งกิโลค่ะ2ถุงเท่ากับครึ่งกิโลค่ะ500กรัม
ครับ อะไรอีก
ต่อไปโกโก้ค่ะ ให้ครึ่งกิโลค่ะ1ถุงค่ะ
อะไรอีกครับ
ต่อไปนะคะ ให้ชาแดงค่ะ1ถุงเหมือนกันค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ500กรัมค่ะ ยังไม่หมดนะคะ
มาอะไรอีก
ต่อไปนมสดค่ะ ให้1แพ็คเลยค่ะ ต่อไปนะคะ
ยังไม่หมดนะฮะ26รายการด้วยกันนะฮะของแถม
เราให้แก้วเย็นเลยค่ะ100ใบเลยค่ะ22ออน100ใบค่ะ
มีโลโก้กาแฟสดไร่ช่อลดานะฮะแก้วสีส้มสวยงามนะฮะ1แถวอยู่ที่50ใบเราให้2แถว2แถวนี้ขับเข้าซอยได้เลยเพราะไม่ใช่นะ2แถวคือแก้วนะฮะไม่ใช่รถ2แถว
ค่ะให้ฝาเย็นอีกนะคะ เท่ากันค่ะ100เหมือนกันค่ะ
นะแถวละ50ใบนะฮะให้ทั้งหมด100ใบนะอันนี้เป็นฝาแบนนะครับเอามีอะไรอีก
ต่อไปนะคะมีหลอดอีกค่ะ เราให้หลอดเย
เอา ครบชุด
็น แล้วก็ให้ช้อนคนกาแฟร้อนนะคะ
ก้านคนกาแฟร้อนนะครับมีอะไรอีก
ยังไม่หมดค่ะ เรามีแก้วร้อนให้อีกค่ะ
โอ้นะฮะหนึ่ง
100ใบเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเหมือนกันนะนี่นะฮะ100ใบอันนี้เป็นกาแฟร้อนหมดหรือยัง
ยังค่ะ มีนมข้นให้อีก1ถุงค่ะ1ถุงใหญ่เลย
มา นมข้น 2กิโลน้ำหนัก2กิโลนะฮะอันนี้เป็นนมข้นนะครับแล้วตัวขวดนี้ล่ะ
ขวดแถมให้ด้วยค่ะ เอาไว้ใส่นมค่ะ
ใส่นมข้นนะเราจะได้บีบได้สะดวกสะดวกนะฮะอันนี้เป็นขวดพลาสติกเราให้ด้วยนะฮะ
ยังไม่หมดนะคะยังมีอีกค่ะเราแถมแก้วด้วยค่ะแก้วสแตนเลส
อะไรอีก แก้ว ตัวนี้ไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่นมค่ะ ไว้ตีฟองร้อน
เวลาตีฟองนมร้อนนะฮะใส่นมสดเข้าไปแล้วก็ตีฟองนมจากเครื่องตัวฟิลิปตัวนี้นะครับ เอาไว้ตีฟองนมร้อนนะครับเอ้า
ยังไม่หมดนะคะ มีถาดให้อีกค่ะ
ให้ถาดนะฮะเวลาท่านชงกาแฟมันจะได้ไม่เลอะเทอะนะไม่ต้องเปิดวางเคาน์เตอร์นี่ เวลาชงกาแฟเอาถ้วยตวงวางบนถาดอย่างนี้เลยนะฮะ เคาน์เตอร์ของท่านก็จะไม่เปิดนมไม่เปิดกาแฟนะครับ อย่างนี้เลย เราให้ด้วยของแถมของแถมหมดหรือยัง
ยังมีอีกค่ะ ป้ายเมนูค่ะ
นี่นี่นี่ป้ายเมนู นี่สวยงามเลยนะฮะ มีราคาบอกนะฮะ มีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ ลาเต้มอคค่า ชาเขียว ชาแดงโกโก้โอ้ยเครื่องดื่มมากมายนะฮะ ครบเซตเลย เราให้ด้วยนะฮะ เอ้า มีอะไรอีก ยังไม่หมดนะที่สำคัญเลย สูตรชงกาแฟ บางท่านมาซื้อผลิตภัณฑ์นะฮะมาซื้อแฟรนไชส์ของกาแฟสดไร่ช่อลดาบอกว่า ชงกาแฟไม่เป็นเลยนะฮะไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องคิดมากนะ มาที่นี่เราสอนสูตรให้ฟรีนะท่านไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว ถ้าซื้อชุดที่3นะฮะพร้อมกับเรียนสูตรฟรีนะฮะแล้วก็ของแถมอีกประมาณ 26 รายการท่านกลับไปเปิดร้านกาแฟสดได้แล้วนะครับเอาละครับและนี่คือชุดที่ 3 เท่านั้นนะฮะของแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดา ผมยกตัวอย่างเฉพาะชุดที่ลูกค้าซื้อกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าชุดนี้ออกไปก็โอ้โหไม่รู้กี่ร้อยชุดแล้วนะครับ ยังมีอีกนะฮะทั้งหมด 16 ชุดด้วยกันนะท่านใดที่อยากจะได้เครื่อง 2 หัวก็มีนะแล้วแต่ว่าท่านอยากจะลงทุนมีเงินลงทุนประมาณเท่าไหร่นะฮะหลักหมื่นหลักแสนทางกาแฟสดไร่ช่อลดาจัดได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวท่านใดอยากจะรู้ว่าชุดต่อไปชุด 4 ชุด 5 ชุด 6 ชุด 7 มีอะไรบ้างก็ไป คลิกดูใน YouTube กันได้นะฮะแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดา สนใจเบอร์โทรนะฮะโทรมาสอบถามกันได้ 021985919 นะครับ วันนี้ผมพัดกำแพงเพชรและก็พนักงานขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ลงทุนน้อยคืนทุนเร็ว ต้องแฟรนไชส์กาแฟสด ไร่ช่อลดา